เรื่องย่อละครเรื่องฟ้าพยับ อี พี ที่ สิบเจ็ด ออกอากาศวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที ทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ธงรับบทโดยหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาล เห็นพอตาซึ่งรับบทโดยธัญวีชุณหสวัสดิกุล พยายามนำสิ่งของของที่บ้านออกมาขาย เพื่อนำเงินมาใช้หนี้กับธนาคาร จึงตัดสินใจพาพอตาไปเอาทองของอารี รับบทโดยวสุแสงสิงแก้ว ที่เขาแอบขโมยกลับมาจากแสวง นำมาให้พอตาใช้หนี้ ขณะที่ยาหยี รับบทโดยจิดาภาวัชรสินาพร คอยจับตาดูพอตาและธงอยู่ตลอด และเมื่อได้จังหวะที่เห็นทั้งสองคนอยู่ด้วยกัน จึงส่งเรียง ซึ่งรับบทโดยเชษฐ์ฮันเตอร์สเบิร์ก ไปตามแสวง รับบทโดยชนะพลสัตยา ให้มาเห็นภาพที่พอตาอยู่กับธงสองต่อสอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับชมความสนุกของทั้งหมดนี้ได้ในฟ้าพยับ อี พี ที่ สิบเจ็ด ออกอากาศในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ รับชมสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที และรับชมย้อนหลังบนแอป TrueVisions NOW